ท่านผู้ฟังคะ ในบรรดาเกจิอาจารย์ทั้งหลาย ซึ่งมีอภินิหารหรือคุณธรรมอันวิเศษที่มรณภาพไปแล้วนั้น หลวงพ่อโอภาสีคือหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอนค่ะ หากเอ่ยถึงท่าน ก็คงจะอดอัศจรรย์ในคุณวิเศษอันสืบเนื่องจากการปฏิบัติของท่านไม่ได้ ชื่อเสียงของหลวงพ่อโอภาสีโด่งดังไปทั่วสารทิศ เพราะพิธีกรรมของท่านแปลกพิสดารเกินกว่าคนธรรมดาจะทำได้นั่นเองค่ะ ส่วนจะอัศจรรย์อย่างไรนั้น บัวบูชาชาแนลได้นำความอัศจรรย์ของท่านมาฝากในคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนจะไปรับฟังคลิปนี้ ขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน บัวบูชาชาแนลขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ บรรดาเกจิอาจารย์ทั้งหลายซึ่งมีอภินิหารหรือคุณธรรมอันวิเศษ หนึ่งในนั้นก็คือหลวงพ่อโอภาสี เพราะพิธีกรรมของท่านแปลกพิสดารเกินกว่าคนธรรมดาจะกระทำได้กล่าวคือ ท่านขนเอาสมบัติพัสถานในกุฏิของท่าน ไม่ว่าจะเป็นตู้โต๊ะ หนังสือตำรา ถ้วยโถโอชามอันเป็นของเก่าแก่มีราคา ตลอดจนกองธนบัตรที่มีคนมาถวายมากองสุม ณบริเวณสนามหญ้า แล้วจุดไฟเผา ท่ามกลางความตกตะลึงของพระภิกษุสามเณรและผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างยิ่ง พอไฟมอดลงแล้วท่านก็เดินหายไปในกุฏิเพื่อสวดมนต์ภาวนาของท่านต่อไป การประกอบพิธีกรรมอันประหลาดของท่าน ซึ่งมีติดต่อกันมาหลายครั้งในสมัยนั้น ทำให้วัดบวรนิเวศวิหารพลุกพล่านไปด้วยผู้คนเป็นประวัติการณ์ จึงเป็นเหตุให้หลวงพ่อโอภาสีต้องออกจากวัดบวรในเวลาต่อมา และในที่สุดท่านก็ไปอยู่ที่อาสมณตำบลบางมด หลวงพ่อโอภาสี หรือมหาชวนโอภาสี เกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อพ.ศ. 2441 บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดโพจังหวัดนครศรีธรรมราช สอบได้นักธรรม จึงเดินทางมาศึกษาบาลีควบคู่ไปกับนักธรรมเอก ณ วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร จนสอบได้ปริญญา8ประโยค จากนั้นได้หันมาปฏิบัติตามลำพังเป็นสำคัญ กระทั่งในวันหนึ่งท่านได้ประกาศว่า มหาชวนนั้นตายไปแล้ว บัดนี้เหลือแต่โอภาสี ผู้ปรารถนาในความหมดสิ้นจากอาสวะทั้งหลาย ท่านเจ้าคุณราชธรรมนิเทศเคยเล่าว่า มีสิ่งที่น่าประหลาดอยู่เรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับหลวงพ่อโอภาสี เห็นเขาพูดกันว่า เมื่อครั้งท่านยังเป็นมหาชวนนั้น ที่แก้มซีกขวาของท่านยังไม่มีไฝฝ้า แต่ครั้นมาเป็นหลวงพ่อโอภาสี กลับมีปานดำขึ้นที่แก้มจนเห็นได้ชัด ไม่ทราบว่าปานนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะคนเรามักจะมีปานหรือไฝก็มีกันมาแต่เล็กแต่น้อย นี่ท่านเป็นผู้ใหญ่แล้ว อายุตอนนั้นประมาณ 40 ปี ทำไมปานนั้นจึงเกิดขึ้นมาได้ก็ไม่ทราบ เกี่ยวกับเรื่องอภินิหารของหลวงพ่อโอภาสีนั้นดูจะมีหลายประการ โดยเฉพาะได้แก่การมีหูทิพย์ ตาทิพย์ และวาจาสิทธิ์ ท่านกล่าวคำใดออกมาไม่ใคร่จะพลาดจากคำนั้น ซึ่งอาจจะสืบเนื่องมาจากการปฏิบัติอย่างแรงกล้าของท่านก็เป็นได้ มีเรื่องเล่าว่าคราวหนึ่ง หลวงประเสริฐรัฐวิจารณ์ เจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่ขององค์การท่าเรือ ผู้รู้จักคุ้นเคยกับหลวงพ่อมาช้านาน ได้เข้าไปนมัสการและสนทนาด้วย จนได้เวลาพอสมควรจะลากลับ หลวงพ่อกลับบอกว่า ประเดี๋ยวก่อน แล้วท่านก็ลุกเข้าไปในอาสม ถือธนบัตรใบละ100จำนวน2ใบ มายื่นให้คุณหลวงพลางบอกว่า เก็บไว้ให้ดีเป็นเงินก้นถุง คุณหลวงก้มลงกราบรับไว้ด้วยความปิติยินดี แต่เมื่อกลับมาบ้านแล้ว ท่านนึกไปถึงเพื่อนคนหนึ่งซึ่งไปรับราชการอยู่ที่กรุงวอชิงตันอเมริกาในขณะนั้น เพราะเพื่อนผู้นี้เคยปรารถกับท่านว่าอยากได้เงินก้นถุงของหลวงพ่อโอภาสีมานานแล้ว แต่ไม่มีโอกาสจะได้กับเขา คุณหลวงประเสริฐคิดถึงเพื่อนผู้นั้น ก็อยากจะสละเงินก้นถุงที่ตนได้มาให้เพื่อนไปก่อน ด้วยคิดว่าท่านอยู่ใกล้กับหลวงพ่อ วันหน้าคงจะมีโอกาสขอได้ใหม่ ท่านจึงจัดแจงจดหมายเลขธนบัตรเอาไว้ แล้วส่งเงินนั้นไปให้เพื่อนที่วอชิงตันทันที ต่อมาอีก 3-4 วัน คุณหลวงไปนมัสการหลวงพ่ออีกครั้ง หลวงพ่อพอเห็นหน้าท่าน ก็หยิบธนบัตรใบละ100 2ใบส่งให้คุณหลวง พลางหัวเราะบอกว่า ไม่ต้องตกใจดอกคุณหลวง เขาไปเที่ยววอชิงตันมา อีกคราวหนึ่งเคยมีสุภาพสตรีสูงอายุท่านหนึ่ง มีความศรัทธาหลวงพ่อโอภาสีเหลือเกิน ถึงแก่ปรารถกับญาติพี่น้องที่บ้านว่า อยากได้เส้นผมของหลวงพ่อไว้บูชา ครั้นต่อมาสุภาพสตรีท่านนั้นไปนมัสการหลวงพ่อ พอก้มลงกราบยังไม่ทันจะกล่าวอะไร หลวงพ่อก็ยกมือจับเส้นผมของท่านพร้อมกับบอกว่า ผมของอาตมาสั้นออกอย่างนี้ จะตัดไปให้โยมได้อย่างไร สุภาพสตรีท่านนั้นถึงแก่นั่งตกตะลึงพูดไม่ออก ครั้งหนึ่งได้มีสุภาพสตรีผู้สูงด้วยอำนาจวาสนาท่านหนึ่ง พาบริวารไปนมัสการหลวงพ่อที่สวนส้มบางมด ได้สนทนาปราศัยกับท่านเป็นอันดี ชั่วครู่หลวงพ่อเหลือบไปเห็นแหวนเพชรในนิ้วมือของสุภาพสตรีท่านนั้น เปล่งประกายสุกสกาวจึงถามว่า ถ้าอาตมาจะขอแหวนวงนี้จากคุณโยมจะเสียดายไหม สุภาพสตรีท่านนั้นถอดแหวนออกจากนิ้วนาง ประเคนท่านแทนคำตอบทันที ท่ามกลางความชื่นชมของบริวาร หลวงพ่อรับไว้ หยิบพลิกดูไปมาแล้วหันไปหยิบค้อนที่อยู่ข้างหลัง วางแหวนเพชรที่ไม่รู้ว่ากี่กะรัตลงบนพื้น แล้วตอกด้วยค้อนบัดนี้ สุภาพสตรีท่านนั้นเกือบเป็นลม หลวงพ่อโอภาสีมองหน้า พางเปรยออกมาว่า ของดีๆอย่างนี้จะสูญได้อย่างไร สุภาพสตรีผู้นั้นหมดกำลังใจจะสนทนาต่อ ออมออมแอมแอมออกมาสองสามประโยค ก็นมัสการลากลับไม่เหลียวหลัง ปรากฏว่าเย็นวันนั้นหลังจากอาบน้ำชำระกายเรียบร้อยแล้ว เปิดโถแป้งออกมา ตั้งใจจะหยิบแป้งขึ้นมาผัด กลับเห็นแหวนเพชรวงที่หลวงพ่อโอภาสีทุบจนแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆวางอยู่ในนั้นชัดแจ้ง เป็นวงแหวนสมบูรณ์เหมือนเดิมไม่ผิดเพี้ยน ก่อนที่หลวงพ่อจะมรณภาพเพียงไม่กี่วัน พุทธสมาคมแห่งประเทศอินเดีย ได้นิมนต์ให้หลวงพ่อเดินทางไปร่วมประชุมสงฆ์ทั่วโลก หลวงพ่อรับนิมนต์ทั้งได้ส่งสานุศิษย์ผู้ติดตามอันได้แก่ นายสนิทวชิรสาร กับนายยีอีเอ็ดเดินทางล่วงหน้าไปก่อน1 สัปดาห์ ส่วนหลวงพ่อจะเดินทางไปโดยลำพัง ในวันที่ 31 ตุลาคม 2498 หลวงพ่อบ่าวเอิงทราบข่าวว่า หลวงพ่อโอภาสีจะไปอินเดีย ก็ขอติดตามไปด้วย แต่หลวงพ่อบอกว่า ขณะนี้ท่านมีธุระมาก อย่าเพิ่งไปดีกว่า และอาตมาไปครั้งนี้ก็ไม่ต้องใช้พาสปอร์ตเหมือนคนอื่นเขา จึงให้ร่วมไปไม่ได้ ภายหลังจากนายสนิทวชิรสารกับนายยีอีเอ็ดเดินทางไปถึงอินเดีย ได้พำนักอยู่ในพุทธวิหารแห่งหนึ่ง ซึ่งทางพุทธสมาคมอินเดียจัดไว้รับรอง ครั้นเวลาเช้าตรู่ของวันที่ 31 ตุลาคม 2498 นายยีอีเอ็ดได้เห็นภาพของหลวงพ่อโอภาสีลอยเด่นอยู่เหนือศีรษะ ใบหน้าของท่านอิ่มเอิบสดใส ภาพนั้นปรากฏเพียงชั่วครู่ก็เลือนหายไป ครั้นตกบ่ายได้มีคนเข้ามาบอกแก่คนทั้งสองว่า มีพระแก่รูปหนึ่ง รอพบอยู่ข้างนอก จึงรีบชวนกันออกไป กลับพบหลวงพ่อโอภาสียืนรออยู่ ท่านบอกว่า ฉันมาตามคำพูด ไม่มีอะไรมาห้ามฉันได้ อย่าแปลกใจเลย ศิษย์ทั้งสองดีอกดีใจ รีบพาหลวงพ่อเข้าไปยังพุทธวิหาร พลางขอตัวเข้าไปเอาของในห้องพักของตน เตรียมจะนำหลวงพ่อออกชมบ้านเมืองอินเดีย แต่ในขณะนั้นเอง มีบุรุษไปรษณีย์นำโทรเลขมาส่ง ท่านทั้งสองเปิดโทรเลขอ่านดูแล้วต้องยืนตัวแข็ง เพราะข้อความมีว่า หลวงพ่อโอภาสี มรณภาพเช้าวันที่ 31 ตุลาคม 2498 กลับด่วน หลวงพ่อโอภาสีท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งที่มีความอัศจรรย์ในอำนาจจิตคือมีฤทธิ์ทางใจ เรียกว่ามโนมยิทธิ และเจโตปริยญาณอันยอดเยี่ยม แม้เราจะพิจารณาให้เป็นธรรมแล้ว การที่หลวงพ่อโอภาสี ปฏิบัติสมาธินั่งอยู่อย่างสงบ โดยข้างหน้ามีกองเพลิงลุกโชนอยู่นั้น ถ้าท่านได้รับสิ่งใดที่นำมาถวาย ท่านก็จะหยิบใส่กองไฟนั้น คนที่นำมาถวายแทบเสียกำลังใจ เพราะการไม่รู้การ ความจริงแล้วท่านกำลังพิจารณาประกอบด้วยเหตุผลในธรรมะอยู่ก็ไม่มีใครรู้ ปกติไฟนั้นก็เหมือนกิเลส ไม่ว่าอะไรที่เข้าไปสุมอยู่กับไฟ จะมีอะไรมาต้านทานความร้อนนั้นได้ นอกเสียจากต้องไหม้ไฟเป็นเถ้าถ่านไปจนหมดสิ้น กิเลสมารเช่นเดียวกัน มันจะเผาผลาญบุคคลที่มีกิเลสหนาแน่น ทั้งภายในและภายนอกให้เร่าร้อน วุ่นวายอย่างไม่มีความสงบจบสิ้น มันจะเผาให้มอดไหม้ไปจนกว่าจะตาย หรือเป็นเถ้าถ่านนั่นแหละมันจึงจะหยุด แต่เมื่อเกิดใหม่มันก็จะเผาเราอีก เพราะไม่รู้จักดับเสียซึ่งไฟอันเร่าร้อนนั้น สำหรับมนุษย์จิตใจถูกเผาผลาญด้วยไฟให้เร่าร้อน ดวงจิตดวงใจไม่ไว้เว้นจะหนักหนากว่าไฟสามกองนี้ก็เห็นจะไม่มี คือ ไฟโลภะ ไฟโทสะ ไฟโมหะ อวิชชาความโง่ที่ปิดบังปัญญา และนี้เป็นไฟกิเลสอันร้ายแรง ที่สุดเป็นอุปสรรคขวางกั้นคุณงามความดี ทำให้จิตมืดมนนั่นเองค่ะ ท้ายนี้ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณครูบาอาจารย์ และขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ